KawasakiNinja ZX ยี่สิบห้า อาร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตไบค์คลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในตลาดปัจจุบันถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขี่ที่เร้าใจ พร้อมรักษาเอกลักษณ์ความดุดันแบบตระกูลนินจาเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม เมื่อมองครั้งแรกสิ่งที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว และมีความลู่ลมตัวรถยังคงสืบทอด ดี เอ็น เอ ความสปอร์ตของนินจาได้อย่างลงตัวมาพร้อมไฟหน้าเลดคู่ดีไซน์เฉียบขาวหน้ามุมคม และแฟริ่งด้านข้างที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งเหมือนซูเปอร์ไบค์คันใหญ่ลวดลายกราฟิกใหม่ และสีเขียวดำอันเป็นเอกลักษณ์ของคาวาซากิทำให้ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ดูโดดเด่น และมีความพรีเมียมเกินกว่ารถในคลาสเดียวกัน หากมองจากด้านข้างจะเห็นว่าถังน้ำมันที่ถูกออกแบบ ให้โค้งรับกับเบาะนั่งผู้ขี่ช่วยสร้างท่านั่งที่ดุดัน แต่ยังคงความสบายส่วนท้ายรถเพรียวบางและเฉียบคมติดตั้งไฟท้ายเลดที่ให้ความล้ำสมัยล้ออลลอยลวดลายสปอร์ตและชิ้นงานตัวถังแบบทูโทน ช่วยเสริมภาพลักษณ์โดยรวมให้สง่างาม และมีความหรูหราการประกอบงานถือว่าประณีตจนให้ความรู้สึกเหมือนขี่รถสปอร์ตไบค์ระดับสูงกว่าคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ในด้านสมรรถนะ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ยังคงเป็นจุดเด่นหลัก เพราะมาพร้อมเครื่องยนต์แบบสี่สูบเรียง สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งหาได้ยากในรถคลาสนี้เสียงเครื่องยนต์เมื่อกวาดรอบไปจนเกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาที ให้ความเร้าใจเหมือนซูเปอร์ไบค์ตัวจริง กำลังเครื่องยนต์ถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่องการเร่งแซงทำได้รวดเร็ว และตอบสนองได้ทันใจเกียร์ หก สปีดมาพร้อม quick shifter ที่ช่วย เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหลทำให้ผู้ขี่สัมผัสได้ถึงพลัง และความสนุกในทุกรอบเครื่องยนต์ การควบคุมรถก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันตัวเฟรมเหล็กทรงถักถูกออกแบบมาให้ทั้งแข็งแรง และมีน้ำหนักเบาด้านหน้าติดตั้งโช้คกับหัวกลับของโชอาที่ให้การตอบสนองเฉียบคมด้านหลังใช้โช้คเดี่ยว ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคง และความสบายในทุกสภาพถนนระบบเบรกดิส พร้อม เอ บี เอส มอบความมั่นใจเมื่อต้องหยุดรถที่ความเร็วสูงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ และควบคุมง่ายระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างโหมดการขับขี่ และระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัย และความสนุกในการปรับแต่งสไตล์การขี่ ซึ่งถือว่าหาได้ยากในรถคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ในส่วนของคอกพิทสำหรับผู้ขี่คาวาซากิได้ออกแบบให้ดูทันสมัย และใช้งานง่าย หน้าจอ ที เอฟ ที ดิจิทัล แสดงผลชัดเจน ทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์ที่ใช้ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงรวม ถึงการเชื่อมต่อบลูทูธในรุ่นที่รองรับอินเทอร์เฟซ ใช้งานไม่ซับซ้อน และสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เพื่อตรวจสอบข้อมูลการขับขี่ได้อีกด้วยแฮนด์แบบ clip-on พักเท้าแบบสปอร์ตและเบาะนั่งที่มีความสูงพอเหมาะทำให้ท่านั่งมีทั้งความดุดัน และความสบายเหมาะสำหรับทั้งการขี่ในเมือง และการใช้งานในสนามแข่งช่วงวันหยุด เบาะนั่งมีความแข็งพอสมควรแต่ยังรองรับได้ดีทำให้ขี่ทางไกลได้ โดยไม่เวลามากนักถึงแม้ ZX ยี่สิบห้า อาจจะถูกออกแบบมาเพื่อความสปอร์ตแต่คาวาซากิก็ยังคงใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายพื้นที่สำหรับผู้ซ้อน อาจจะมีไม่มากนักแต่ก็ยังเพียงพอสำหรับการใช้งานในบางโอกาสระบบท่อไอเสียให้เสียงที่เร้าใจและเข้ากับดีไซน์โดยรวมได้อย่างลงตัว ในด้านราคา ZX ยี่สิบห้า อาร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มพรีเมียมของคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ราคาจะสูงกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ ในระดับเดียวกันเนื่องจากมีเทคโนโลยี และสมรรถนะที่เหนือกว่าแต่สำหรับคนที่ชื่นชอบความแรง และต้องการประสบการณ์การขี่ที่ไม่เหมือนใครก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะนี่คือมินิซูเปอร์ไบค์ที่มอบความตื่นเต้น โดยไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายหนักเหมือนรถซีซีใหญ่ โดยรวมแล้ว Kawasaki Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่สปอร์ตไบค์เริ่มต้นทั่วไป แต่เป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อนักบิดที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำหน้าสมรรถนะที่เร้าใจและดีไซน์ที่ดุดันในขณะที่ควบคุมง่ายมันให้ทั้งเสียงความรู้สึก และความตื่นเต้นเหมือนซูเปอร์ไบค์ในแพ็กเกจที่เล็ก และจับต้องได้ง่ายขึ้นถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี และเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งผู้ขี่หน้าใหม่ ที่อยากสัมผัสโลกของสปอร์ตไบค์หรือผู้มีประสบการณ์ที่มองหารถสนุกๆสำหรับการขี่ในทุกๆวัน